นก
เนี่ยแหละครับสิ่งที่เรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ตอนนี้พี่สมชายทำยังไงพี่เอา มองลงใช่ไหมครับนี่
เอามอง เอามองลงครับ
ภาษาอีสานนะครับ
ครับ ภาษาไทยก็ตะข่ายตะข่าย
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งมองได้ทั้งปลา <laughs> นี่ครับ
น้ำลึก
ก็มีความสุขนะครับนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสวรรค์บนดินครับตอนนี้นะครับ หลังจากที่ขุดโคกหนองนามันทำให้เกิดความเขียวขจีที่เกิดขึ้นบนสวนนี้ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้ ก็จะมีเพียงแค่มันแค่อ้อยใช่ไหมครับพี่สมชาย
ครับผม
อืมแต่หลังจากที่ เอ่อต้องบอกว่า กัดฟันในเรื่องของการที่จะขุดโคกหนองนาขึ้นมาเนาะ ก็มีน้ำพอมีน้ำมันไม่ใช่แค่น้ำครับมันหมายถึงปลามันหมายถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ เกิดขึ้นมากมายผลผลิตก็ มีพริกมี กล้วยมีนั่นมีนี่ขายนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้ ใส่มองครับ อืม
แล้วโอ้โหไม่ได้หยุดอะถ้าถ้าหยุดถ้าหยุดมันก็เล็กอะครับ
เนี่ยครับ
คือเราทำ ไม่ได้หยุดกัน
พี่น้อย พี่น้อยนี่จะเป็น เจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลหรือว่ารพสตนะครับ ท่านก็ได้มาอยู่ในสวนนี่ครับมองไปด้านข้างเห็นไหมครับมะละกอมะเขือพริก เยอะแยะมากมายครับกล้วยไม่ต้องพูดถึงครับฝรั่งกำลังที่จะออกผลผลิต นี่ครับคือความสุขจริงๆที่ อยู่บนพื้นดินที่เรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเพียงแค่ไร่อ้อยไร่มันเหมือนกับด้านข้างครับตามที่เห็นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สวนอ้อยสวนมัน แต่ท่านก็ได้มาพลิก ฟื้นแผ่นดินตรงนี้นะครับให้มีน้ำขึ้นมาอันดับแรกหัวใจสำคัญคือน้ำ พอมีน้ำปุ๊บเลี้ยงเป็ดเห็นไหมครับ ไข่เป็ดนี่เก็บเก็บทุกวันไหมพี่น้อย
โอ้ย
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเนาะ
เมื่อวันนี้ออกออกตะบี้ตะบานสามสิบกว่านะ
วันละกี่ฟองครับพี่
วันนี้สามสิบกว่าสามสิบสอง
สามสิบสองฟอง
ครับ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูคอกเป็ดนะครับทางด้านนู้นนี่ครับด้านข้างกล้วยไม่ต้องพูดถึงครับอืมเนี่ยมีแต่เครือใหญ่ๆเลย
มะละกอก็สุกเยอะนะแต่ไม่ได้ขายแล้วครับตอนนี้
เป็นอาหารเป็ดแล้ว
คือเลี้ยงเป็ด
นี่มะละกอสุกให้อาหารเป็ด
ครับ
นี่ครับตอนนี้พี่สมชายกำลังได้ได้ปลาจากการที่เรียกว่า ได้น้ำรดผักแล้วก็มีปลาด้วยกล้วยตามที่เห็นครับ มะละกอก็ให้เป็ดครับเป็นอาหารเป็ดนุ่นครับเป็ดเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูครับด้านนี้เก็บไข่หรือยังพี่
อ๋อไข่นี่จะเก็บตอนเช้าๆค่ะ
เก็บเก็บไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ประมาณเจ็ดโมงก็ต้องเก็บแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือนะเดี๋ยวเราไปดูคอกกันดีกว่าครับ นี่เป็นคอกเป็ดเล็กๆครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนเช้าท่านเก็บไปแล้วครับไม่เหลือเก็บทุกๆเช้านะพี่
ค่ะ ทุกเช้าเลยค่ะ
ไข่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
อืม อาหารเขานี่ก็นี่นี่ครับ พวกมะละกอพวกเศษผักอะไรต่างๆให้เข้าไปนะครับ
เป็นอาหารเป็ดได้หมดเลย
เป็นอาหารเสริมเขานะครับทีนี้ พอเขาได้กินอาหารนั่นแหละครับนู่นนะครับขึ้นมา
แล้วก็ เล่นน้ำเสร็จเขาก็มาไซขนทำความสะอาดขน
ตากแดดเนาะ
ค่ะ
อาบแดดครับเป็ดอาบแดดครับตอนนี้ ครับโอ้แล้วก็น้ำเวลารดผักก็จะสวยด้วยนะครับมันเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุที่พืชสามารถที่จะนำไปใช้นี่ครับด้านด้านข้างรอบๆข้าง กล้วยสวยนะครับนี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ผลผลิตแต่ละอาทิตย์ก็น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณเท่าไหร่ครับรายได้ที่มันเกิดขึ้นจากตรงนี้
รายได้จากไข่ก็ สี่ สี่ถึงห้าร้อยเนาะพ่อเฉพาะขายไข่แล้วก็กล้วย อาทิตย์หนึ่งก็เกือบพันนะคะ
อาทิตย์หนึ่งเกือบพันใช่ไหมครับอืมแต่ที่สำคัญที่สุดที่เราได้ก็คืออาหารใช่ไหมครับที่เราแบ่งพี่แบ่งน้อง
ค่ะค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ
แบ่งเพื่อนๆแบ่งคนรู้จักนั่นคือ
ได้แบ่งเพื่อนแบ่งอะไรนี้
อ่า พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
กำไรที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ใช่แค่ตัวเงินแต่มันหมายถึงความสุขแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะพี่เนาะ
ความสุขอะ ค่ะ
นี่ครับตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้นี่ครับนั่งเย็นอ่านั่งทำงานเหนื่อยๆก็มานั่งพักตรงนี้
ก็นั่งพัก
กองฟางนี่ครับ ชีวิตคนเราก็เท่านี้แหละนะครับในการที่จะแบบ มีอากาศที่บริสุทธิ์การได้พักผ่อนอืมลูกใหญ่มากครับถั่วเขาเนี่ย <laughs> กินได้เหรอครับ
อันนี้เป็นถั่วพร้า อร่อยนะคะเนี่ยเอาไปเผาไฟค่ะ
เขาทำยังไงครับนี่
ก็เอาเอาไปเผาไฟค่ะแล้วก็แกะเม็ดกิน
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ
เอ้ากินได้ป่ะครับนี่
รสชาติเขาก็จะคล้ายๆกับ เม็ดขนุนนะคะ
คล้ายๆกับเม็ดขนุนเอ้า
ค่ะ เหมือนกัน
ผมนึกว่ากินไม่ได้นะครับนี่
กินได้ค่ะแต่ก่อนก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่ากินได้เหมือนกัน
อื ม อืม เนี่ยนะครับขุดขึ้นมาแล้วแล้วก็ หลังจากที่ได้ทำตรงนั้นนะครับแต่ละวันท่านก็จะไม่ได้นอนอยู่บ้านก็จะมาอยู่โคกหนองนานี่ครับยิ่งตอนนี้ท่านติดโซลาร์เซลล์นะครับจากบริการของอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับได้มันติดตั้งให้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งครับหอยโข่งแล้วสูบไปทั่วสวนกระจายไป ตอนนี้ก็จะเป็นระบบที่เรียกว่ามันเป็นระบบ ไฟ นอนนานะครับนี่ครับเห็นไหมครับมุมนี้โอ้โหสุดยอดนะครับนี่นะครับผลผลิตที่มันเกิดขึ้น นะครับ ถ้าทำนาจริงๆเนี่ยมันก็ได้แค่ปีละครั้งใช่ไหมพี่น้อย
ใช่ค่ะ
ได้แค่ปีละครั้งและที่สำคัญก็คือ แน่นอนว่าผมว่าขาดทุนนะทำนาเพราะมันเป็นที่โคกเนาะ
ค่ะ
แต่พอมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนี่ยครับมีทั้งสีสันมีดอกไม้มีอะไรด้วย เจ้าหน้าที่อนามัยแล้วก็สาธารณสุขอำเภอก็ลงมาเยี่ยมชมสวนตลอดนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างเนาะ
ค่ะ เข้ามาชมตลอดค่ะ
อืม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาดูงานประมาณนั้นแหละนะครับว่าทำยังไงแบบไหน ความพอเพียงเป็นยังไงพอมาถึงแล้ว ไม่ต้องอธิบายมากคำตอบมันอยู่ตรงนี้แหละครับข้างหลังแล้วก็รอบข้าง
ปลา
นี่ครับ ตอนนี้นี่ปลาครับ
ปลาเริ่มอันนี้ละ
เต็มบ่ออยู่เลยนะครับ นะครับเยอะเลยนะครับโอ้โหอาหารที่ให้ปลาก็ อาจจะมีซื้อบ้างอาจจะมีแบบผลผลิตที่มันอยู่ในสวนพวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้แหละนะครับแต่เยอะจริงๆครับนี่
ส่วนมากก็จะให้ชอบพืชสดอะค่ะ
ครับผมโอ้เยอะเลยครับ
โยนให้เขา
ตามที่เห็นครับ
มันก็เริ่มขึ้นแล้ว
ก็ถ้าอยากจะแวะเข้ามาดูนะครับก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูได้ครับกับโคกหนองนาของพี่น้อยแล้วก็พี่สมชายอยู่ที่บ้านกะเลงเวกนะครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เส้นทางอาจจะเข้ามายากหน่อยนะพี่เนาะ
เขามายากมากเลยค่ะ
อืมยากมากแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อได้เข้ามาแล้วก็จะรู้สึกหายเหนื่อยในสิ่งที่ได้เห็น
ค่ะขนาดขนาดครูมาตั้งหลายรอบแล้วก็ยังหลงอ่ะ
หลงผมหลงตลอดนี้ผมมาหลายรอบมามาอัปเดตให้หลายๆคนได้ดูแต่ก็หลงตลอดโทรถามทางตลอดเพราะว่าแต่ละวันเข้ามาไม่ได้เข้ามาทางเดิม <laughs> ต้องให้เจ้าของเขานำทางมานะครับนี่นะครับ นี่บริเวณรอบๆข้างโอเคนะครับถ้าสนใจกับพื้นที่เล็กๆตรงนี้ประมาณ สามถึงห้า ไร่ก็มาดูได้กับคำว่าโคกหนองนาแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันครับดูเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เอาไปปรับประยุกต์เอานำไปใช้นะครับตรงนี้
ก็เริ่มที่จะลงข้าวโพดแล้วค่ะ
อืมฝั่งด้านนู้นแต่ก่อนท่านก็จะทำนาหยอดตอนนี้จะลงข้าวโพดลงมัน
ข้าวก็ได้ได้สิบสามกระสอบ <laughs> ค่ะ
ประมาณนั้น ข้าวได้สิบสามกระสอบแต่ว่าข้าวนี่เห็นบอกว่าเป็นนาหยอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
นาหยอดแล้วก็เกี่ยวมือนะครับ
เกี่ยวมือแล้วก็นวดมือเลยค่ะ
นวดมือด้วยก็คือแบบ ย้อนกลับไปในทำรูปแบบเดิมๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นประมาณนั้นเลย ความสุขมันก็อยู่ที่ตรงนั้นเนาะพี่เนาะ
<laughs>
อืม
คนหรืออะไรโดดอะ
หนุนปลาครับเยอะแยะเลย
ปลาป่ะ
ปลาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะทอดปลาให้ทานกัน
นี่ครับ มองไปอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับนี่
<laughs>
บริเวณรอบๆข้างตรงนั้นก็จะเป็นกระท่อมน้อยของท่านครับกระท่อมน้อยที่เรียกว่าเป็นสวรรค์บนดิน นะครับพาทุกคนได้มาดู อีกมุมหนึ่งครับ
แต่มันไม่ใส่นะคะ
เป็นประมาณนี้ครับรอบข้างท่านก็จะปลูกกล้วยเยอะเลยครับนี่
พอเล่นได้
ก็แวะมาศึกษาดูงานแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหนมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมมาหลายรอบแล้วผมติดใจตรงที่มันมีน้ำแล้วก็ระบบการจัดการที่ดีนะครับและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
พื้นที่ ว่าเราก็ไม่ได้เอาตังค์นะ
ต้องมีหัวใจครับ หัวใจรักในการเกษตรที่จะทำในรูปแบบนี้
คือแลกเปลี่ยนกับการที่เขาขายให้เรา
เนี่ยครับมุมนี้ในการที่จะนั่งเล่นของพี่สมชาย
นะคะแกปลูก
สุดยอดเลยนะครับเป็นประมาณนี้
ขายให้อย่างเงี้ย
โอเคเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับ
ไม่ต้องเสียค่าไถ
เป็นประมาณนี้เลย ก็แวะมาศึกษาแวะมาดูงานแวะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี่ครับพวกดอกคงดอกแคเยอะแยะมากมาย นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็นี่ครับ เจ้าของท่านขอบคุณพี่น้อยอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการเยี่ยมชมในวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณไพโรจน์
ค่ะ
Channel ครับที่มาเยือนเคียงข้างครับสวัสดีครับไพโรจน์แสนพันธ์ครับวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมชม นึกว่าพาไปเขมรนะครับบอก เส้นทางฮาริโหนเนี่ยว่าขับแรลลี่ประมาณนั้นเลยครับ
เส้นทางไม่ยากครับแต่สอบถามยากมากครับ
อืมคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม